สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันชยารมศิวกุล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ปีนี้จัดขึ้นในรูปแบบออนไลน์ รวมถึงยังได้ร่วมออกสลากบำรุงสภากาชาดไทยกว่า หนึ่งพัน รางวัลค่ะ แม้ว่างานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะจัดขึ้นในรูปแบบออนไลน์ แต่หน่วยงานต่างๆยังคงจำหน่ายสลากกาชาดเพื่อนำรายได้บำรุงสภากาชาดไทย และเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา นายพานุมาตร ลิ้มสุวรรณ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นตัวแทนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ออกรางวัลสลากบำรุงสภากาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อาคารแพทยรัตน์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย โดยปีนี้รางวัลสลากบำรุงสภากาชาดของ PEA ประกอบไปด้วย รถยนต์ ทองคำ รถจักรยานยนต์ และเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด รางวัล ทั้งนี้ PEA ขอขอบคุณประชาชนและพนักงานของ PEA ที่มีจิตกุศล สละกำลังทรัพย์สนับสนุนสลากบำรุงสภากาชาดไทย โดยสามารถตรวจสอบผลการออกสลากได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PEA ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช พร้อมกับติดต่อรับของรางวัลได้ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ ภายในวันเวลาที่กำหนด สำหรับรายได้จากการจำหน่ายสลากกาชาดของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในปีนี้จะนำเข้าสมทบทุนสภากาชาดไทยเพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศลของสภากาชาดต่อไปค่ะติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันชยารมศิวกุลขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ